ถ้าเราดูสถานการณ์ในต่างจังหวัดหลาย ๆ ที่เนี่ยนอกเหนือจากกรุงเทพที่มีคลัสเตอร์ใหม่เกิดขึ้นแล้วเนี่ยนะครับที่ต่างจังหวัดไม่ว่าจะเป็นคลัสเตอร์ที่เกิดขึ้นโรงงานผลิตกุนเชียงที่โคราชเอ่ยหรือคลัสเตอร์ของบริษัทที่ผลิตอาหารทะเลที่บางปูตอนนี้ก็น่าห่วงไม่แพ้กันครับ ที่สมุทรปราการเนี่ยวันนี้เจอผู้ติดเชื้อเพิ่มอีก200 กับ 1 คนด้วยกันนะครับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขพร้อมด้วยผู้เกี่ยวข้องแล้วก็ทีมแพทย์ ช่วยกันตรวจเชิงรุกคัดกรองกลุ่มพนักงานของบริษัทผลิตอาหารทะเลบรรจุส่งออกแห่งหนึ่งอยู่ในซอยอุตสาหกรรมบางปูซอย 3C ที่แพรกษาที่นั่นเนี่ยโอ้พนักงานเยอะครับ 1,100 คนผลการตรวจขณะนี้ติดเชื้อแล้ว 20 คนบริษัทก็ไม่อนุญาตให้บุคคลภายนอกเข้าไปภายในเด็ดขาดนะครับ อีกจุดหนึ่งที่นครราชสีมาโคราชมีคำสั่งปิดโรงงานผลิตกุนเชียงและศูนย์ของฝากเมืองโคราชที่นั่นคนงานไม่น้อยเลย800 คนคือให้ปิดตั้งแต่ 14-28 พฤษภาคม 14 วันด้วยกันหลังจากเจอคลัสเตอร์ใหญ่มีการกระจายเชื้ออย่างรวดเร็ว เริ่มต้นเนี่ยมาจากพนักงานฝ่ายผลิตคนหนึ่งติดเชื้อโควิดตั้งแต่ 3 พฤษภาคมแล้วพนักงานคนนี้ก็กลับบ้านยังไงนำเชื้อไปติดคนที่บ้านแล้วเชื้อมันก็ลามขยายวงติดคนนั้นติดคนโน้นติดคนนี้ติดเชื้อกันไปแล้ว 30 คนด้วยกัน ที่ประจวบคีรีขันธ์คืบหน้ากรณีพบคลัสเตอร์โรงงานสับปะรดกระป๋องที่หัวหินนะครับมีทั้งผู้บริหารมีทั้งพนักงานอยู่ในกลุ่มเสี่ยงกว่า 400 คนก่อนหน้านี้ก็ต้อง ไปกักตัวละล่าสุดผลตรวจพบผู้ติดเชื้ออีก 20 คนจากกลุ่มเสี่ยงที่ว่านี้นะครับดูพิจิตรกันหน่อย พิจิตรเนี่ยชาวบ้านก็ผวาเลยนะครับเพราะว่ารู้ข่าวเศร้าเศร้าที่ว่าคือสารวัตรหัวหน้าสภ.บางลายที่บึงนารางเนี่ยพันตำรวจโทณัฐดนัยทองคงอายุ 33 ปีอายุยังน้อยเลยครับเสียชีวิตจากโควิด คือพันตำรวจโทณัฐดนัยเนี่ยเพิ่งย้ายมาได้ 7 เดือนจากการสอบสวนโรคเนี่ยก็พบว่าสารวัตรกลับบ้านที่ชัยนาทในช่วงสงกรานต์แล้วก็ติดเชื้อมาจากครอบครัวนะครอบครัวก็มีแม่ยายมีเมียด้วยนะครับจากนั้นตัวของสารวัตรเนี่ยรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจ 2-3 วันก่อนอาการหนักครับแล้วก็เสียชีวิตเมื่อช่วงตี 3ของเมื่อคืนที่ผ่านมา ขณะที่ตำรวจที่สภ.บางลายทั้ง 40 คน ถูกกักตัว 14 วันผลออกมาเป็นลบนะครับเดี๋ยวจะเริ่มกลับมาปฏิบัติหน้าที่อีกครั้งหนึ่งในวันที่ 17 พฤษภาคมครับ